สวัสดีครับ ผมรพัฒน์สิริวิทยาเจริญ เป็น Technical Specialist จาก SAS Distribution Thailand นะครับ ก็วันนี้เนี่ยจะมาแนะนำเกี่ยวกับตัว Aruba Instant On 1930 Switch นะครับ ซึ่งเป็น Switch Layer 2 Plus นะครับ ที่มีหลายรุ่นด้วยกัน มีรุ่น 8 พอร์ต 24 พอร์ต 48 พอร์ต แต่วันนี้เนี่ยจะนำตัว 8 พอร์ตมาให้ดูกันนะครับ โดยตัว 1930 Switch ตัวนี้เนี่ยสามารถบริหารจัดการได้ทั้งผ่าน Cloud และผ่าน Local นะครับ โดยกรณีไหนล่ะที่เราจะเลือกบริหารผ่าน Cloud หรือผ่าน Local นะครับ ง่ายๆก็คือถ้าเราจะต้องการจะนำไปใช้ร่วมกับพวกAruba Instant On AP ต่างๆนะครับ ก็แนะนำให้ใช้เป็นแบบ Cloud เพราะว่าจะได้บริหารจัดการผ่านหน้าเดียวไปเลยนะครับ ส่วนถ้าต้องการบริหารจัดการผ่าน Local เนี่ยครับ ก็จะมีฟีเจอร์เพิ่มขึ้น เช่นพวก Routing หรือ ACL นะครับ โดยวันนี้เนี่ยก็จะมาแนะนำการตั้งค่าบน Local กันนะครับ โดยหลังจากที่เราเสียบไฟให้สวิตช์ตัวนี้แล้วเนี่ย พอรอให้มันบูตขึ้นจนเสร็จเนี่ย เราจะสังเกตเห็นได้ว่าไฟที่เป็นตัวคลาวด์เนี่ยมันจะกระพริบอยู่นะครับ เพราะว่าด้วยธรรมชาติของเขาเนี่ยเขาจะพยายามออกเน็ตเพื่อไปเชื่อมต่อกับคลาวด์แล้วก็บริหารจัดการผ่านคลาวด์ แต่ด้วยความที่วันนี้เนี่ยเราตั้งใจจะบริหารผ่าน local นะครับ เราก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง โดยเริ่มต้นเนี่ยเราจะเอา สายแลนนะครับมาเสียบให้เขาโดยต่อกับโน้ตบุ๊กเรา ครับผมพอเสียบแล้วเนี่ย ตัวเขาเนี่ยก็จะพยายามออกเน็ตแต่ว่าออกไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันต่อกับโน้ตบุ๊กเราอยู่ทำให้สัญลักษณ์ตัวคลาวด์เนี่ยมันเปลี่ยนเป็นสีส้ม ครับหลังจากนั้นเราก็จะตั้งค่าตัวโน้ตบุ๊กของเรานะครับตั้งค่า IP เนี่ย ให้อยู่วงเดียวกับเขาซึ่งโดย default เนี่ย Aruba 1930 นะครับ IP จะเป็น 192.168.1.1 นะครับให้เราตั้งค่า IP ของโน้ตบุ๊กเราให้อยู่วงเดียวกับเขาแล้วสามารถเข้าตั้งค่าได้นะครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่อคอมเราเข้ากับตัว Switch แล้วเนี่ย ก็ให้เราตั้งค่า IP ของเรานะครับให้อยู่วงเดียวกันกับตัว Switch Switch เนี่ย default เขา IP คือ 192.168.1.1 นะครับก็ให้เราตั้งอยู่ในวงเดียวกันเช่น 192.168.1.11 อะไรประมาณนี้ครับ พอเราตั้งเสร็จเรียบร้อยเนี่ยให้เราเปิดเบราว์เซอร์ของเราขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้าไปที่192.168.1.1 นะครับ พอเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะเจอหน้าสอนตั้งค่านะครับ โดยเขาจะให้เลือกอย่างที่บอกไปว่า Switch ตัวเนี้ยสามารถตั้งค่าได้ 2 แบบนะครับ จะเป็นแบบ on cloud หรือเป็นแบบ local ก็ได้นะครับ ถ้าแบบ on cloud เนี่ยก็จะมีวิธีสอนอยู่บนตัว Instant On Portal นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกกันไปว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาสอนกันแบบ local กันนะครับ เราก็กดปุ่ม connect เลย พอเรา connect เสร็จแล้วเนี่ย เขาจะให้เราใส่ username password นะครับ ซึ่งโดย default ของ Switch เนี่ย คือ username คือ admin password คือไม่ต้องใส่นะครับ ให้เรา in เข้าไปเลย พอเรา login ครั้งแรกเข้ามาเนี่ย เขาก็จะให้เราเปลี่ยน username password ใหม่นะครับ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ username password ตามใจเราเลยครับ ก็ถ้าเราตั้งให้มันยากเนี่ย ก็จะโอกาสที่จะโดนคนอื่นเข้ามาเดาได้มันก็ยากขึ้นนะครับ พอเข้ามาเนี่ยเราจะเจอหน้า dashboard นะครับ ซึ่งเป็นแบบตัวบอกสถานะโดยรวมของตัว Switch เรานะครับ ว่าตอนนี้เวลากี่โมง ใช้เฟิร์มแวร์อะไร serial number อะไร MAC address เท่าไหร่นะครับซึ่งเราสามารถตั้งชื่อของ Switch ตัวนี้ได้นะครับ ถ้าสมมติว่าเรามีหลายตัวเนี่ย เราเข้ามา manage เราจะได้จำได้นะครับว่าตัวนี้คือตัวไหนอีกทั้งเรายังสามารถเปิดปิดไฟ LED ได้ ก็คือสมมุติว่าเรามี Switch Aruba Instant On 1930 ตั้งอยู่หลาย ๆ ตัวติดกันเนี่ย เราอยากรู้ว่าตัวที่เรากำลังเข้า config อยู่คือตัวไหน เราก็สามารถกดปุ่มเปิด LED แล้วกด apply ปุ๊บเนี่ย ตัว Switch เนี่ยครับ ก็จะมีไฟกระพริบกระพริบทำให้เรารู้ได้ว่า Switch ตัวเนี้ยอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้ผมปิดไปก่อนนะ แล้วก็เวลาเราแก้ไขค่าอะไรครับ อย่าลืมกด save ข้างบนด้วยนะครับ มาทำการ save เข้ามา โอเค ครับผม ถัดมานะครับ คือการตั้งค่าการเข้าถึงสวิตช์ตัวนี้สำหรับชาวแอดมินว่าบริหารจัดการเนี่ยต้องเข้ามายังไงนะครับซึ่งโดย default เนี่ยที่เราเข้ามาเนี่ย default คือ 192.168.1.1 โดยจะสามารถเข้าผ่าน HTTP หรือ HTTPS ก็ได้ โดย HTTP เนี่ยพอร์ต 80 HTTPS เนี่ยพอร์ต 443 ซึ่งตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้ เผื่อใครจะไม่อยากให้คนอื่นเดาอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถเปลี่ยน IP ของตัวนี้ได้ด้วยเช่นกัน เช่น 192.168.1.1 เนี่ย เราอาจจะไม่ชอบ อาจชอบเป็น 254 แทนก็เปลี่ยน ก็กด apply ซึ่งพอเรา apply ไปแล้วเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนถูกไหมฮะ ปัจจุบันเนี่ยเราเข้าที่ 192.168.1.1 อยู่ แต่เราเพิ่งเปลี่ยนเข้าไปเมื่อกี้ ฉะนั้นเราต้องเข้าใหม่เป็น IP ที่เราเปลี่ยน อีกทั้งเราต้องเปลี่ยน username password ที่เราใช้เข้าด้วย เพราะเมื่อกี้ผมเพิ่งเปลี่ยนไป โอเค ต่อมานะครับ เราจะมาดูที่การเซตค่า VLAN ครับเราสามารถเพิ่ม VLAN ได้โดยตรงนี้นะฮะ VLAN config default เนี่ยเขาจะให้ VLAN 1 มา ซึ่งเราสามารถเพิ่มได้ เช่นเราเพิ่ม VLAN 2 อาจจะเป็น VLAN Office นะครับ โอเค VLAN 2 ก็เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ทีเนี้ยเวลาเราจะเอา VLAN ไปใส่ในพอร์ตนะฮะ มันจะอาจจะแตกต่างจากบางยี่ห้อ เช่นบางยี่ห้อเนี่ยอาจจะต้องเข้าไปที่ตัวพอร์ตแล้วค่อยใส่ VLAN เข้าไป แต่ Switch Aruba ตัว 1930 เนี่ยครับ จะต้องเข้าไปที่ VLAN แล้วใส่ดูอย่างตัวอย่างนะครับ โดย default เนี่ยทุกพอร์ตจะมาถึงเนี่ยจะเป็น untag VLAN 1 หมดเลย สังเกตเราตอนนี้เราอยู่ที่ VLAN 1 แล้วมันเป็น include untag นะฮะ ก็คือถ้าเปรียบเหมือนบางยี่ห้อก็เหมือนเป็น access VLAN 1 นั่นแหละครับผม ทีนี้เราเพิ่งสร้าง VLAN 2 ขึ้นมาเมื่อกี้เรากดปุ๊บเนี่ย จะสังเกต VLAN 2 เนี่ยเป็น exclude untag หมดเลย แปลว่าไม่มี VLAN 2 อยู่ที่พอร์ตใด ๆ เลยนะครับ ซึ่งถ้าเราอยากจะใส่ VLAN 2 ก็ได้ วิธีก็คือเราต้องแก้ไขนะฮะเราก็ติ๊กไปพอร์ตที่เราอยากแก้ เช่นตอนนี้เราอยากแก้พอร์ต1เราแก้ทีละหลายๆพอร์ตก็ได้ หรือแก้ทีละพอร์ตก็ได้ครับผมอันนี้เราจะแก้พอร์ต1นะฮะ แก้ให้เป็น include untag ซึ่งอย่างที่เรารู้กันว่าการ untag VLAN เนี่ย1พอร์ตเนี่ยจะ untag ได้แค่1 VLAN เท่านั้น พอเรา include untag VLAN 2 ที่พอร์ต1แล้วเนี่ย ถ้าเรากลับไปดูที่ VLAN 1 จะสังเกตเห็นได้ว่ามันเป็น exclude แล้วเพราะว่าการ untag เนี่ยทำได้แค่พอร์ตละ1 VLAN แต่ถ้าเราต้องการที่จะทำ tag VLAN ซึ่งถ้าเปรียบเหมือนยี่ห้ออื่นอาจจะเป็นพอร์ต trunk ที่เขาเรียกกันเราก็สามารถติ๊ก แล้วก็แก้ไขเป็น include tag เท่านี้เนี่ยพอร์ต1ก็จะเป็น tag VLAN 1 และ untag VLAN 2 ถ้าเปรียบเหมือนยี่ห้ออื่นก็เป็นทั้ง allow VLAN 1 2 แล้วก็ทั้ง native VLAN 2ครับผม ซึ่งถ้าเราอยากจะทำแท็กหลาย VLAN ก็ได้ เช่นเราจะสร้าง VLAN ที่ 3 ขึ้นมาเราตั้งชื่อว่า guest แล้วหลังจากนั้นเราก็แท็กเพิ่ม ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผลลัพธ์เนี่ยเราจะดูได้จากด้านล่าง เห็นไหมครับว่า พอร์ต1เนี่ย มี PVID หรือว่า Native VLAN เนี่ย คือ VLAN 2พอมันเป็น Native เนี่ยมันก็จะ untag VLAN 2 และ tag VLAN 1 กับ 3ประมาณนี้นะครับสำหรับ VLAN ต่อมาคือเรื่อง routing นะครับ โอเค ถ้าเราอยากให้ Switch เนี่ยทำ routing ได้เราก็กดติ๊ก เปิดฟีเจอร์ routing นะครับ ทีนี้ routing ของ 1930 เนี่ยครับจะมี 2 แบบ แบบ port IP กับแบบ VLAN IP ถ้าเป็นแบบ port IP เนี่ยก็คือเป็นแบบเหมือนเราเตอร์นะฮะ ก็คือเราสามารถใส่ IP ให้ที่พอร์ตได้เลย กับอีกแบบหนึ่งคือแบบ VLAN IP นะครับ ก็คือเป็น Interface VLAN นั่นแหละ วันนี้จะมาสอนแบบ Interface VLAN แล้วกันนะครับ เพราะว่าน่าจะมีโอกาสได้ใช้มากกว่าแบบ Port IP เนี่ยโอกาสใช้น่าจะน้อยกว่าครับผม ซึ่งโดย default เนี่ย ที่ VLAN 1 เนี่ยเขามี IP อยู่แล้วนะฮะ มันก็คือ IP ที่เราเข้ามา manage นั่นแหละ มาบริหารจัดการครับ แต่ VLAN 2 VLAN 3 ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมาเมื่อกี้ เรายังไม่ได้ใส่ IP ให้เขา ซึ่งเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ เพราะว่าการไม่ใส่เนี่ยครับ ก็คือเราจะให้ VLAN เนี่ยเป็น layer 2 บน Switch ตัวนี้ แต่ถ้าเราใส่ IP ให้เขาปุ๊บเขาก็จะมี layer 3 ซึ่งเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูอันนึงนะครับ ก็คือถ้าใส่เนี่ย ก็กดใส่ จะใส่แบบ manual หรือจะมี DHCP แจกให้ก็ได้นะครับ ทีนี้ถ้าเวลาเราใส่ IP ให้เขาเนี่ย ก็พิมพ์ IP แล้วก็พิมพ์ subnet mask นะครับ แล้วก็ apply ไป ทีเนี้ย VLAN 2 ก็จะมี IP แล้ว แต่ว่าสังเกตว่า VLAN 2 เนี่ยยัง down อยู่นะฮะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยไม่มีพอร์ตไหนที่เป็นสมาชิกของ VLAN 2 อ่ะเสียบอยู่เลย ถ้าดูที่หน้า Dashboard แล้วกัน ปัจจุบันเนี่ย ผมเอาโน้ตบุ๊กผมเนี่ยเสียบอยู่ที่พอร์ต 2 ซึ่งมันเป็น untagged VLAN 1 ไม่มี VLAN อื่นๆเลย ฉะนั้น VLAN 2 เนี่ยปัจจุบันก็ยัง down อยู่ จะ down จนกว่าจะมีพอร์ตสักพอร์ตหนึ่งที่เป็นสมาชิกของ VLAN 2 เนี่ย up ขึ้นมา โอเค ต่อมานะครับคือการทำ Static Route ตัว 1930 เนี่ยทำได้แค่ Static Routing เท่านั้นนะครับ เวลาทำเนี่ยเราก็สามารถ add routing เข้าไปได้ คือจะ add เป็น default route หรือ static route ก็ได้นะครับ เวลาเรา add default route เนี่ยจะไม่ต้องใส่ network address กับ subnet เพราะว่า default อ่ะมันคือ 0000 หมดเลย แล้วเราก็ใส่ next hop next hop เนี่ยถ้าสมมติว่าเรามี เราเตอร์เข้ามาเสียบกับตัวนี้เราอาจจะใส่ next hop เป็นอย่างนี้ก็ได้ เราก็ใส่ไป ทีเนี้ย network address กับ subnet เนี่ยมัน gen ขึ้นมาให้อัตโนมัติ เพราะว่า default route อ่ะ network มันคือ 0000 และ subnet คือ 000ต่อมาถ้าสมมติว่าเราอยากใส่เป็น static route นะครับ เรากดบวกแล้วกด static ทีเนี้ยสมมุติว่าภายในองค์กรเราเนี่ยมีวง 100 อยู่ mark 24 แล้ว destination ก็ไปที่เราเตอร์ตัวนั้นเหมือนกัน เราก็ใส่ไป อย่างนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราใส่ routing ที่มันเหมือนกัน 2 อันเนี่ย มันจะสามารถตัดสินที่ preference ได้นะครับ มันคือเหมือนเอาไว้ backup อย่างเช่นผมใส่ซ้ำกัน เมื่อกี้เราเพิ่งใส่ 100 ไปเนอะ แล้วเราบอก เอ้ย ที่ VLAN 2 ก็สามารถพาไปที่วง 100 ได้เหมือนกัน แต่ preference อาจจะเป็น 10 ก็คือเป็นรอง สังเกตว่าตัวเนี้ย มันจะเลือกตัวที่ preference ต่ำกว่าก่อน แล้วค่อยเลือกตัว preference สูงกว่า ฉะนั้นถ้าเราไปดูที่ Routing Table เนี่ย เราจะไม่เห็นอันที่เราเพิ่งสร้างอันที่ 2 อันเนี้ยครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันชนะค่า 1 มันมีค่าสำคัญกว่า 10 มันก็จะโผล่มาที่ Routing Table ซึ่ง Routing Table อันเนี้ยสำคัญมากๆ เวลาที่เราทำเรื่องเกี่ยวกับ routing บนตัวนี้นะครับ เพราะว่า Routing Table เนี่ยเป็นเหมือนการตรวจการบ้านว่าเราใส่ route ต่างๆเนี่ยถูกไหม ให้มาดูที่ตรงนี้ครับผม เวลาเรา config เสร็จเราก็อย่าลืม apply แล้วก็ save ด้วยครับ เมนูถัดมาก็คือ DHCP Relay โดย default ปิดอยู่ ซึ่งเราสามารถเปิดได้ พอเราเปิดแล้วเนี่ย ก็สำหรับลูกค้าท่านใดหรือว่าเป็นองค์กรที่เราอยู่เนี่ยมี DHCP server อยู่แล้วนะครับ เราก็กดบวกตรงนี้เลย แล้วก็ใส่ IP ของ DHCP server ของเราเข้าไปครับผม แล้วก็อยากจะให้มัน relay ที่ VLAN ไหนบ้างนะฮะ ก็สามารถเลือกได้ครับผม ต่อมาคือ ARP Table ARP Table เนี่ยเป็น ตารางที่คอยเก็บค่าว่าตอนนี้มีอุปกรณ์ไหนเนี่ยเชื่อมเข้ามาในระบบบ้างนะฮะ ก็สามารถดูได้ดู IP ดู MAC Address แล้วก็ดู VLAN ได้ ครับ ต่อมาคือเรื่อง PoE ด้วยความที่ Switch 1930 ก็มีรุ่นที่เป็น PoE ด้วยนะครับก็สามารถเข้ามาดูได้ แล้วก็เข้ามาบริหารจัดการได้นะครับ โดยดูอย่างตัวอย่างเช่นตัวนี้เนี่ย มี PoE ทั้งหมด 125 วัตต์ แล้วเขาสามารถให้บริการ AFAT ได้นะครับ ซึ่ง AF เนี่ยครับคือ 15.4 วัตต์ และ AT เนี่ยจ่ายไฟได้ 30 วัตต์นะครับ แล้วก็สวิตช์ตัวเนี้ยมีพอร์ตที่เป็น UTP ทั้งหมด 8 พอร์ต ทีนี้ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าสมมติว่าเรานำอุปกรณ์ที่ต้องการไฟ AT ซึ่งก็คือ 30 วัตต์นะฮะ มาเสียบที่อุปกรณ์ตัวเนี้ย เสียบเข้าไปได้แค่ 4 พอร์ตเนี่ย ก็กินไฟไปทั้งหมด 120 วัตต์แล้ว ซึ่งอุปกรณ์ตัวเนี้ยจ่ายได้แค่ 125 วัตต์ อ้าว กลายเป็นว่าไฟเนี่ยจ่ายแค่ 4 พอร์ตเนี่ยก็ไม่พอจ่ายให้พอร์ตอื่นๆที่เหลืออยู่แล้ว ถ้าเป็นในกรณีนั้นเนี่ยเราก็เลยอาจจะต้องมีการตั้งค่า priority ขึ้นมาครับ ว่าพอร์ตแต่ละพอร์ตเนี่ยให้ความสำคัญแค่ไหน เช่นบางพอร์ตอาจจะเป็นตัว Wi-Fi หรืออาจจะเป็นตัวกล้องวงจรปิด ก็จะให้ค่า priority เยอะหน่อย แล้วก็พอร์ตไหนที่มันอาจจะไม่ได้สำคัญมาก เช่นอาจจะเป็นสมมติตู้กดน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าไฟอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นให้ priority ต่ำลงหน่อย ครับผม แล้วก็เราสามารถเลือกจ่ายไฟให้กับพวก pre-standard ได้ ก็คือตอนที่ PoE เกิดมาครับ บางแบรนด์เนี่ยเขาไม่ได้ใช้ตาม standard IEEE เขาจะใช้เป็น pre-standard ถ้าเราอยากรู้ว่าอุปกรณ์นั้นอ่ะสามารถรับไฟจาก Aruba ได้ไหมก็ลองกดดูนะครับ แล้วก็อันนี้มันก็แล้วแต่นะครับว่ามัน support มากน้อยแค่ไหน ครับ แล้วก็เราสามารถตั้ง Schedule ได้ แต่เดี๋ยวเราจะสร้างให้ดูเป็นตัวอย่างนะฮะ ก็คือถ้าสมมุติว่าเราอยากจะประหยัดไฟ เช่นเราอยากสร้าง Schedule ขึ้นมาอันนึง ที่เป็น วันจันทร์ถึง วันจันทร์ตอน 9 โมงเช้า ถึงวันศุกร์ ตอน 6 โมงเย็น ทีเนี้ย ถ้าสมมุติเราเอาไป apply ครับ เช่นพอร์ต1เนี่ย เราอาจจะเสียบตัว access point ไว้ แล้วเราอยากจะประหยัดไฟ ฉะนั้นเราก็ตั้งไปเลย เนี่ย คุณ จ่ายไฟแค่9โมงเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์ แล้วก็เย็นวันศุกร์พอนะ เสาร์อาทิตย์ไม่ต้องจ่าย ตัว access point ตัวนั้นก็จะดับไป อันนี้ก็แล้วแต่การเลือกนำไปใช้งานของแต่ละบุคคลนะครับ ต่อมาคือการทำ port aggregation นะครับ หรือว่าหลาย ๆ แบรนด์อาจจะเรียกการทำ teaming การทำ bonding การทำ link aggregate อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ โดยแบรนด์ Aruba เนี่ยเรียกเราว่าการทำ trunk นะครับ ซึ่ง trunk เนี่ยตัว 1930 Switch สามารถทำได้หมด 4 กรุ๊ปนะครับ เดี๋ยวจะมาสอนการทำกันนะครับ ก็คือมาถึงเนี่ยเริ่มจากการ ใส่ member ให้มันก่อนนะครับ เพราะว่าการทำ trunk เนี่ยคือการรวมพอร์ตหลาย ๆ พอร์ตเนี่ย ให้เหมือนพอร์ตเดียวนะครับ ซึ่งเราสามารถใส่ description ได้ แล้วก็ใส่ให้มันจำง่าย ๆ เผื่อเรามาดูอีกนะครับเช่น เราอาจจะเอาพอร์ต trunk เนี่ยไปเสียบ firewall แล้วก็อาจจะทำพอร์ต 5 กับ 6 นะครับ รวมเป็นพอร์ตเดียวกัน แล้วก็อย่าลืมสำคัญมาก ๆ นะครับ คือการติ๊กตรงนี้ คือ LACP นะครับ ย่อมาจาก Link Aggregation Control Protocol นะครับ ซึ่งเป็นโปรโตคอลที่ได้รับการยอมรับแล้วก็สวิตช์ ส่วนใหญ่ในโลกเนี่ยใช้โปรโตคอลนี้กันหมดนะครับ แล้วก็ใช้โปรโตคอลนี้ พอเราทำเสร็จแล้วเนี่ย trunk เนี่ยครับมันสามารถ load balance traffic ได้ เพราะว่าเหมือนอย่างที่บอกไปว่ามันคือการเอาพอร์ตหลาย ๆ พอร์ตเนี่ยมารวมเป็นพอร์ตเดียวนะฮะ ซึ่งวิธี load balance ก็จะเป็น MAC IP MAC หรือว่าจะเป็น MAC IP แล้วก็พอร์ต อันนี้ก็แล้วแต่เลือกใช้กันไปนะครับ ทีนี้พอเราทำพอร์ต trunk เสร็จแล้วเนี่ย เวลาจะ config VLAN เนี่ย เราก็ต้อง config ที่พอร์ต trunk แล้วไม่สามารถไป config ที่ตัวพอร์ตเดิมได้ สังเกตพอร์ต 5 กับพอร์ต 6 ที่เราจับนำไปใส่ใน trunk หนึ่งเนี่ย เราไม่สามารถ edit อะไรเขาได้เลยครับ ถ้าเราอยากจะแก้ไขเนี่ย เราต้องไปแก้ไขที่ interface trunk 1นะฮะ ยกตัวอย่างเราอยากจะเปลี่ยน trunk 1เนี่ยให้เป็น untagged VLAN 3เราก็เข้ามาที่ VLAN 3 แล้วก็เลือก trunk 1 แล้วก็แก้ไป โอเค ทีนี้ถ้าเราจะตรวจการบ้านตัวเองเนี่ยเราก็ต้องเลื่อนลงมา เห็นไหมครับว่าถ้าเป็นตัวพอร์ต 5 พอร์ต 6 อ่ะ มันจะไม่มี config เราต้องไปดู config ที่ trunk 1เราจะเห็นแล้วว่า trunk 1เนี่ยมี PVID 3 แล้วก็ untagged 3 แบบที่เรา config ไว้เมื่อกี้เลย ต่อมาคือการ diag นะครับ หรือว่าการ troubleshoot ต่างๆ ตัว Aruba 1930 เนี่ยมีฟีเจอร์ช่วยเรา troubleshoot ได้นิดหน่อยนะครับ เช่นเราสามารถเซตค่า log ได้ buffer log เนี่ยคือ log ที่อยู่บนเครื่อง switch ซึ่งเมื่อเราถ้าสมมติว่า switch เราดับไปเนี่ย log พวกเนี้ยก็จะหายหมดเลย แล้วก็จะเก็บได้ไม่เยอะด้วยเพราะว่า buffer ของ switch เนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ซึ่งเราสามารถเซตค่าระดับความรุนแรงที่จะให้แจ้งเตือนได้นะครับ ก็จะมีระดับความรุนแรงแตกต่างกันไป ต่อมาถ้าเราต้องการให้ log เนี่ยคงอยู่นานกว่านั้น เราก็ควรจะมีตัว syslog นะครับ ซึ่งถ้าเรามีเราก็ติ๊ก syslog เราก็ใส่ syslog server ของเราเข้าไป แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เราสามารถเลือกระดับความรุนแรงที่จะส่งได้นะครับ ซึ่งเราสามารถลงมาดูได้ ว่าตอนเนี้ย log มีอะไรบ้างใน buffer log นะครับมันก็ดูย้อนหลังได้ พอสมควรครับ แล้วถ้าเรามี log file เนี่ยมันก็จะขึ้นตรงนี้ครับผม ต่อจาก log ก็คือการ ping ถ้าเราจะอยากจะลอง test connection นะฮะ อยากจะลอง test ping ไปนู่น ping ไปนี่เราก็สามารถใช้สวิตช์ตัวนี้ ping ได้เหมือนกัน สามารถระบุ source IP ได้ หรือว่าเป็น source interface VLAN ก็ได้นะครับถ้าระบุ source เนี่ยเราให้ใส่ IP ไป ถ้าเราระบุ interface เนี่ยเราก็สามารถใส่ไปว่าอยากจะ ping ผ่าน VLAN ไหนนะครับโดย VLAN นั้นเนี่ยจำเป็นต้องเป็น layer 3 สังเกตว่าสิ่งที่ขึ้นมาเนี่ย VLAN 3 ไม่ขึ้นมาด้วย เพราะว่า VLAN 3 เราไม่ได้ใส่ IP ให้เขา ต่อจาก ping ก็คือ Traceroute นะฮะ ก็คอนเซปต์เดียวกับ ping นั่นแหละ ก็ใส่ค่าต่างๆได้ตามใจเรานะครับ ต่อมาคือ MAC Address Table นะครับเราก็สามารถดูได้ว่ามีอุปกรณ์อะไรมาเชื่อมต่อกับสวิตช์ตัวนี้บ้างนะครับ ก็ดูจาก MAC Address ที่เข้ามา ถัดมาก็คือเรื่อง Maintenance นะครับ Maintenance เนี่ยมันเป็นหน้าที่เราสามารถจะยุ่งกับพวก เฟิร์มแวร์ ไฟล์ config แล้วก็สามารถ reset ได้นะครับตัวอย่างนะฮะเราอยากจะอัปโหลดเฟิร์มแวร์เข้าไปนะครับสังเกตว่าตัว Switch 1930 เนี่ยเขาสามารถเก็บได้ 2 image นะครับที่เป็นเฟิร์มแวร์ Active กับเฟิร์มแวร์ Backup ซึ่งความดีของมันก็คือถ้าสมมุติว่าเรามีเฟิร์มแวร์ที่ใช้งานอยู่ แล้วเราอยากจะอัปเกรดนะครับ เราต้องยัดเฟิร์มแวร์เนี่ยเข้าไปที่ตัว Backup ก่อน แล้วเราค่อย reboot สลับนะครับ มันจะเป็นการป้องกันเผื่อว่าสมมติว่าเราอัพไปแล้วมัน fail เนี่ยก็คือสวิตช์ตัวเนี้ยจะพังไปเลย แต่ถ้าเรามี Active Backup เนี่ย ถ้ามัน fail เราก็ยังสามารถ fail กลับมาที่ตัว Backup ได้ประมาณนี้นะครับ โดยเราสามารถตั้งชื่อเวอร์ชันได้ด้วย เผื่อว่าเราจะงงนะครับ เช่นเราอาจจะใส่เป็นวันที่ใส่เป็นการตั้งชื่อให้เราจำได้ว่าอ๋ออันเนี้ยเฟิร์มแวร์อันไหนคืออันไหนครับผม สังเกตว่าเวอร์ชันมันไม่เท่ากัน อย่างตอนเนี้ยตัว Active มันเป็น 1.0.4 กับแล้วตัว Backup เนี่ยเป็น 1.0.1 นะครับซึ่งเวลาจะอัปโหลดเนี่ย เราก็สามารถอัปโหลดได้นะครับ เราเนี่ย มาถึงเนี่ยเราก็เลือกก่อนว่าเราจะอัปโหลดไฟล์เข้าไป หรือว่าจะดาวน์โหลดไฟล์ออกมานะฮะ สังเกต transfer a file to the switch หรือว่า from the switch นะครับสมมุติว่าเราเลือกเป็น to the switch ก็คือการยัดไฟล์ใส่เข้าไปในสวิตช์ตัวนี้นะครับ เราสามารถใส่อะไรได้บ้าง เราใส่ตัวเฟิร์มแวร์ตัวใหม่ได้ แต่จะต้องใส่ไปที่ไฟล์ backup เราสามารถใส่ config startup หรือว่า backup config ก็ได้นะฮะ ถ้าเราเลือกที่จะใส่เป็นตัวเฟิร์มแวร์นะครับ ก็จะมีวิธีการเลือกจะเป็น TFTP เป็น SCP หรือ HTTPS ก็ได้ ซึ่ง HTTPS เนี่ยง่ายมาก ๆ นะครับ เพราะเราสามารถดาวน์โหลดไฟล์มาไว้บนเครื่องเรา แล้วก็กดอัปโหลดไฟล์จากเครื่องเราใส่เข้าไปได้เลย พอใส่เสร็จ Start Transfer เนี่ย ไฟล์ที่เราโหลดมาจากอินเทอร์เน็ตใช่ไหมฮะ ก็ถูกยัดเข้าไปที่ Backup Image พอถูกยัดเข้าไปแล้วเนี่ยเวอร์ชันตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไป สมมติว่าเราโหลดเวอร์ชันที่ใหม่กว่ามา เช่น 1.0.5 นะครับพอเมื่อกี้เราเพิ่งใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 1.0.5 ให้เราเลือกว่าจะบูตด้วยตัว 1.0.5 แทน 1.0.4 แล้วเราก็กด apply เข้าไป ทีนี้การบูตครั้งหน้าเนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่ละ ประมาณนี้นะครับ หรือถ้าเราต้องการจะโหลดไฟล์ออกมาจาก Switch เช่นเราอยากจะโหลดตัวเฟิร์มแวร์ออกมา เอาไว้ส่งให้เพื่อน หรือว่าเราอาจจะอยากจะเอาไฟล์ config ออกมา หรือเอาจะ log ออกมาก็ได้หมดเลยนะฮะสมมติว่าผมอยากเอาไฟล์ config ออกมา ผมก็แค่กดอันนี้เลือก running config เลือก HTTP กด next แล้วกดโหลดมาเลย ไฟล์ก็จะโหลดมาที่เครื่องผมทันที ซึ่งคือสะดวกมาก ๆ วันที่เราอยากจะอัพมันกลับเข้าไปก็เลือกเหมือนเดิมนะ to the switch แล้วก็เลือกเป็น config เท่านี้เนี่ยเราก็สามารถเอาไฟล์เนี่ยยัดเข้ากลับเข้าไปได้แล้ว สุดท้ายนะครับคือการ reset เราสามารถสั่ง reboot จากตรงนี้ก็ได้นะฮะ โดยไม่ต้องไปนั่งชักปลั๊ก หรือว่าเราอยากจะเซตเป็น default เลย สมมุติว่าในวันที่เราอยากจะไปใช้งานคลาวด์เราก็กด reset ตัว factory นี้ ทีเนี้ยเราก็สามารถกลับไปใช้งานแบบคลาวด์ได้นะครับ ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสอนตั้งค่าเบื้องต้นตัว Aruba Switch 1930 ผ่าน Local นะครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมหรือต้องการสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทางที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ